สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SunSay นะครับ และนี่คือช่วง Sayรีวิวครับผม หนังที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ได้ดูกันสักทีนะครับสำหรับ Conjuring ภาค 3 นะครับ มัจจุราชบงการ ในที่สุดนะครับ พวกเราก็นะได้ดูกันสักทีหลังจากรอคอยมานาน ถึงแม้จะไม่ได้ดูในโรงก็เถอะนะครับ เราสามารถดูเรื่องนี้ได้ทาง HBO Go นะสำหรับใครที่อยากดู ถ้าสมัครเนี่ยสมัครใหม่คนสมัครใหม่ HBO Go จะดูได้ฟรี 7 วันนะครับ ก็ช่วยไปอุดหนุนเขาหน่อยนะครับ Conjuring ภาคนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ทำการฆาตกรรมนะครับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ตัวเองนะครับโดยการกระหน่ำแทงทั้งหมดถึง 22 ครั้งด้วยกัน ทุกคนอาจคิดว่าคดีนี้คือคดีอาชญากรรมธรรมดาทั่วไปนะครับแต่เอ็ดและลอเรนเนี่ยคู่ปราบผีเนี่ยนะครับคิดว่าคดีนี้มีเรื่องของซาตานภูตผีปีศาจมาเกี่ยวข้องนะครับ จึงต้องทำการสืบสวนด้วยตัวเองนะครับคะแนนก่อนดูของหนังเรื่องนี้นะครับของ Conjuring ภาค 3 เนี่ยผมขอให้ไว้ที่ 4 ดาวครับผม ผมว่ามันไม่แปลกเลยเว้ยที่เราจะคาดหวังกับหนังชุด Conjuring เนี่ย คือมันอยากดูแล้วก็อยากดูมานานแล้วด้วย แต่ก็คิดนะว่าจะได้ไปดูในโรงนะแต่ตอนนี้ก็เนาะสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับ ก่อนจะรีวิวนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยตาดำๆคนนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องแรกนะครับที่ผมผิดหวังมากๆเลยคือความสยองขวัญที่มันหายไป นะครับ จริงๆอ่ะมันมีแต่ว่ามันก็มีแค่ช่วงแรกๆนะครับที่เป็น30นาทีแรกอ่ะคือก็จะมีฉากลุ้นระทึกตามสไตล์ของ Conjuring ที่ทำมาแต่ละภาคอะครับ มันก็จะมีมุมกล้องมี sound ที่อ่ะ ถ้าใครดูมาทุกภาคอ่ะจะรู้แล้วว่าอ่ะอย่างนี้ผีแน่นอนอย่างนี้มาแน่นอนตุ้งแช่แน่นอนอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ทำให้ลุ้นได้อยู่นะครับมีช่วงที่ทำให้ลุ้นแทบจะทุกนาทีอยู่เหมือนกันช่วงแรกๆ แต่ปัญหาของภาคนี้คือหลังจากผ่านฉากตุ้งแช่ช่วงแรกๆไปเนี่ย เริ่มเปลี่ยนโทนหนังครับมันเปลี่ยนไปอีกเรื่องเลยครับ ความสยองขวัญมันหายไปนะครับแต่ทดแทนด้วยความเป็นหนังแบบหนังสืบสวนสอบสวนแทนนะครับซึ่งช่วงหลังๆนี้จะเป็นอย่างนี้เกือบทั้งเรื่องเลย มันทำให้คนที่อยากจะดูหนังสยองขวัญจริงๆเนี่ยชื่อของ Conjuring อ่ะที่คนอยากดูอ่ะภาคเก่าๆอย่างเงี้ยเฮ้ยเราดูภาคนี้เราต้องการฉากสยองขวัญนะ ภาคเนี้ยน้อยครับ ผมว่าอาจจะน้อยกว่าภาค2ด้วยนะภาค2นี่สำหรับผมก็เบาแล้วนะผมว่าภาคนี้อาจจะเบากว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ไปหนักทางเรื่องราวของ เอ็ดและลอเรนนะครับเราจะรู้จัก2ตัวนี้มากขึ้นในภาคนี้แน่นอนนะครับผม สิ่งที่ผมไม่ชอบอีกเรื่องนะครับก็ต่อกันเลยจากเรื่องเมื่อกี้อย่างเอ็ดและลอเรนนะครับคือสเกลพลังนะครับ คือภาคนี้เขาทำความสามารถของตัวลอเรนเนี่ยได้แบบ ชัดนะเรารู้สึกแล้วโอเคเราเข้าใจแล้วว่าพลังมึงคืออย่างนี้มึงทำอย่างนี้ได้นะมึงมีสัมผัสที่6ในประเภทนี้ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอ่ะอันนี้ผมชอบตรงนี้ผมชอบเลยมันทำให้เราเห็นพลังของลอเรนได้แบบ โอเคมึงทำอย่างนี้ได้แต่ที่ผมขัดใจนิดนึงเนี่ยมันคืออีกคนในเรื่องครับคือมันจะมีอีกตัวละครหนึ่งที่มันก็มีพลังแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งแม่งเก่งมาก มันเก่งขนาดไหนนะครับมันมีคาถาแยกเงาได้มันแปลงกายควบคุมจิตใจ โอ้โหคือแม่งเก่งมากนะเว้ย ที่คือโอเคก็เข้าใจแหละว่าภาคนี้มันแบบสเกลพลังมันชัดเจนแต่นี่มึงก็เก่งไป นี่คิดเล่นๆนี่คือแบบ เฮ้ย อยู่ในอเวนเจอร์ได้แล้วนะเนี่ย นี่ถ้าเอาความสามารถมาใช้กับพวกแบบ เอเลี่ยนต่างดาวนี่ก็เอเลี่ยนก็เหวอเหมือนกันนะเจอไสยศาสตร์ของโลกไปอะไรประมาณนี้ซึ่ง มันดีแต่ว่าภาพรวมผมยังรู้สึกว่าเราปรับตัวไม่ทันอะเรารู้สึกว่า Conjuring เราต้องการความสยองขวัญอะและคราวนี้เรามาเจอเป็นหนังสืบสวนแล้วอะสืบสวนก็แย่แล้วนะก็หนักแล้วนะที่เราไม่ได้ดูสยองขวัญตามที่เราต้องการอีกส่วนหนึ่งเรามาเจอสิ่งที่แม่งแบบแฟนตาซีหนักเข้าไปอีกอะ แฟนตาซีจากตัวคนไม่ใช่ตัวปีศาจผีปีศาจอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะ ผมว่าตัวนั้นมันยังเก่งเกินไปจริงๆนะครับ มันอเวนเจอร์ได้แล้วอ่ะมีใครคิดเหมือนผมบ้างเนี่ย ต่อมานะครับมาในเรื่องที่ผมชอบกันบ้างดีกว่านะครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมชอบเลยคือเนี่ยแหละครับ ความสยองขวัญหายไปแต่ทดแทนด้วยการสืบสวน เอาซีนที่เป็นฉากสืบสวนมาจริงๆครึ่งหลังอะทั้งเรื่องเลยนะที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนนะเป็นแนวแบบหาข้อมูลหาผู้ร้ายอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งสิ่งที่ผมชอบนะ ผมว่าก็สนุกอยู่ คือสนุกเลยแหละ การสืบสวนที่เขาทำออกมาโอเคเดินเรื่องได้สนุกแต่ก็ไม่ได้แบบมีอะไรแปลกใหม่นะครับก็คือก็เป็นหนังสืบสวนทั่วไปนะครับเส้นเรื่องก็ มีอาจจะมีให้แบบหักมุมนิดหน่อยแต่ก็พอคาดเดากันได้นะมันคาดเดากันได้อยู่ จริงอยู่ที่มันแบบทดแทนความสยองขวัญไม่ได้แต่พอมันทำมันเหมือนเป็นการทดลองเปลี่ยน Conjuring ให้ไปในทางใหม่ๆ นะครับคือหลังจากภาคเนี้ยผมว่า Conjuring อาจจะไปทางนี้แหละอาจจะไปทางสืบสวนสอบสวนนะครับซึ่ง ผู้กำกับภาคนี้ไม่ใช่เจมส์วานนะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา ผู้กำกับภาคนี้มีชื่อว่าคุณไมเคิลชาเวลนะครับ นั่นแหละครับพอมันไม่ใช่เจมส์วานมันก็อาจจะมีอะไรที่ต้องเปลี่ยน เพราะสิ่งที่เจมส์วานเคยทำผู้กำกับคนใหม่เขาอาจจะไม่สามารถแบบเฮ้ยกูทำแบบเขาไม่ได้กูก็ทำให้มันเป็นแนวตัวเองแค่ทำให้มันดีอะไรเงี้ยซึ่งภาคนี้ก็เหมือนเป็นการทดสอบว่ามัน work ไหมสำหรับการเดินเรื่องแบบนี้ภาคหน้านะครับจริงๆผมสนใจเรื่องการสืบสวนนะผมว่ามันดูสนุกมันทำให้ Conjuring ดูสนุกมากขึ้นแต่โอเคภาคหน้าผมอยากให้มันมีสืบสวนอย่างเงี้ยแหละแต่บวกนะครับบวกความเข้มของความสยองขวัญเข้าไปอีก ก็เป็นหนังสืบสวนที่มีความเข้มข้นของ ความสยองขวัญเพิ่มขึ้นถ้ายกตัวอย่างนะครับเห็นกันได้ชัดเลยผมว่าน่าจะเป็น The Wailing นะครับหนังของเกาหลี อันนี้ถ้าใครเคยดูจะรู้เลยว่ามันเป็นหนังที่มันดูสนุกนะหนึ่งคือมันบรรยากาศมันน่ากลัวมากๆเลย สองคือเรื่องน่าติดตามอีกมีการแบบหักมุมพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยอันนี้น่าสนใจนะ แต่ผมไม่รู้ว่าการที่ Conjuring อ่ะมีเรื่องราวอิงมาจากความจริงอ่ะมันจะบิดได้แค่ไหนถูกไหมเพราะว่าเขาก็มีแบบ เขามี reference มาจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ และจะเอามาบิดมากมันก็อ่ะมันจะบิดประวัติศาสตร์ซึ่งมันก็ บิดข้อมูลด้วย มันอาจจะทำไม่ได้นะครับก็นั่นแหละครับผมว่า The Wailing เป็นตัวอย่างที่ดีของหนังสืบสวนที่ มีสยองขวัญมาเกี่ยวจริงๆความสยองขวัญน่าจะเป็นหลักเลยนะสำหรับ The Wailing หลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Conjuring 3 มัจจุราชบงการนะครับส่วนคะแนนหลังดูนะครับผมขอให้ไว้ที่3ดาวครึ่งครับ ผมใช้คำว่าผิดหวังนิดหน่อยแล้วกัน สิ่งที่เราคิดว่าจะได้รับคือความสยองขวัญไงครับ แต่พอเข้าไปดูจริงๆเนี่ยเราได้หนังสืบสวนออกมาแทนแต่ทำได้ดีนะ ไอฉากสืบสวนพวกนี้มันสนุกมากๆเลยแหละแต่แค่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการเข้าไปดูอะ เข้าใจไหมฮะ คือผมจะบอกก็คือหนังภาคเนี้ยมันไม่ได้แย่เว้ย แต่มันไม่ตรงจริตกับสิ่งที่เรากดเข้าไปในชื่อของ Conjuring อะเราต้องการดูความสยองขวัญแต่พอเขาเสิร์ฟมาเป็น สืบสวนสอบสวนมันก็แปลกๆแหละอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะในภาคหน้าๆเพราะผมคิดว่า เขาอาจจะทำอย่างนี้เป็นหลักแล้วแหละเหมือนภาคนี้เป็นการลองผิดลองถูกไปก่อนอะ ซึ่งโอเคก็ทดแทนกันได้อยู่แต่ยังไม่ดีพอนะครับสำหรับเรื่องนี้ใครที่อยากดูก็ไปดูนะครับใน HBO Go นะครับก็อุดหนุนกันหน่อยนะครับหนังแท้เขาอุตส่าห์มาลงให้เราดูนะครับลองดูด้วยตัวเองนะครับว่าชอบไม่ชอบแล้วก็มาแลกรีวิวกันครับ มาแลกเปลี่ยนรีวิวกันทุกคนสามารถมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นต่อหนังเรื่องนั้นๆได้นะครับเพราะว่าเราก็ออกความคิดเห็นในฐานะผู้ชมนะครับ ส่วนวันนี้ผม SunSay ขอ say goodbye ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนวันนี้บ๊ายบุยครับ